นี่เป็นไง เปิดลุก
ว่าไงพี่
ไปยกเครื่องมาล้างน้ำยา
โอเคได้พี่ มาแล้วพี่
โอเค วาง โอเค ลุย มาล้างพร้อมกันเลย ดู แบบว่า ดินเดินอะไรแบบไม่ได้ล้างเลยนะ ลองก่อน มีมาแค่20นะ เอาแค่นี้ นี่ เอาแค่ตรงนี้พอ หนาๆเลย นี่ นี่ดู แค่นี้พอไอ้หนู นี่เป็นไง เฟี้ยวไหม
ขาวจั๊วะ